มาออกเดินทางไปเที่ยวทะเลใกล้ๆกันไหมคะ ครั้งนี้ Chillpainai จะพาไปจังหวัดที่ยาวที่สุดในไทย ประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย ที่พักสวยๆ บรรยากาศดีติดทะเล แต่วันนี้เรารวม 15 ที่เที่ยวประจวบคีรีขันธ์ ฉบับอัปเดตใหม่ มาให้เพื่อนๆได้ไปเช็คอินตามกัน ตามไปชมกันได้เลย เริ่มต้นที่แรกกับตลาดโต้รุ่งหัวหินกันสักหน่อยค่ะ ตลาดกลางคืนที่เป็นแหล่งรวมของกินยามค่ำคืนที่ใหญ่ที่สุดในหัวหิน หากใครหิวมาเที่ยวหัวหินไม่รู้จะกินอะไรดี ที่นี่คือจุดหมายเลยล่ะค่ะ เพราะมีทั้งอาหารคาวหวานของกินเล่นของฝากของที่ระลึกที่เขาเปิดให้เดินเล่นกันตั้งแต่หัววันยันเที่ยงคืน เดินกันยาวๆอิ่มอร่อยกันไปได้ตั้งแต่ต้นซอยยันท้ายซอยกันเลย ถัดมาจะพาไปเล่นสวนน้ำวานานาวาวอเตอร์พาร์คสวนน้ำที่มาเที่ยวได้แบบ one day trip ภายในมีเครื่องเล่นให้เลือกเล่นมากมาย ตั้งแต่เครื่องเล่นสำหรับเด็กไปจนถึงเครื่องเล่นหวาดเสียวสุดมัน แต่ถ้าใครอยากแช่น้ำเย็นๆว่ายน้ำเล่นก็มีสระน้ำวนด้วยนะ สามารถนอนลอยห่วงยางชิลๆได้เลย ไม่เพียงเครื่องเล่นสุดมันที่นี่ยังมีโซนร้านอาหาร ร้านกาแฟ โซนร้านขายของฝากที่เราสามารถใช้เวลาที่นี่ได้ทั้งวันตั้งแต่เช้ายันเย็นกันได้เลยค่ะ พาไปพักผ่อนหย่อนใจกันต่อค่ะที่สวนสนประดิพัทธ์สถานที่พักผ่อนหย่อนใจริมชายหาดที่ได้ชื่อว่าเป็นชายหาดที่สวยและสะอาดที่สุดในประจวบคีรีขันธ์และตามแนวชายหาดจะมีทิวสนพลิ้วไหวไปกับสายลมตลอดแนว และสำหรับใครที่อยากเล่นน้ำก็สามารถลงเล่นน้ำได้ตามสบายเลยค่ะ เพราะน้ำทะเลที่นี่ไม่ลึกมาก นอกจากนี้ยังสามารถมานอนอาบแดดนั่งทานอาหารชิลๆกันได้อีกด้วย ชายหาดเขาเต่า ชายหาดที่เอาใจคนชอบหาดทรายสีขาวที่หนีความวุ่นวายมาจากชายหาดหัวหิน หาดทรายสีขาวบวกกับน้ำทะเลสีสวยใสที่ระดับน้ำไม่ลึกจนเกินไปเหมาะสำหรับลงเล่นน้ำท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบ ยิ่งช่วงที่น้ำลงชายหาดจะกว้างใหญ่ น่าเดินเล่นชมวิวทิวทัศน์เป็นที่สุด หรือใครอยากจะถ่ายรูปเท่ๆไปลงอวดเพื่อนใน Facebook ก็ยังได้ค่ะ ซึ่งชายหาดเขาเต่านั้นเป็นสถานที่เที่ยวคู่กับสวนสนประดิพัทธ์บริเวณใกล้ๆยังมีร้านอาหารอร่อยและที่เที่ยวให้ไปเที่ยวได้อีกมากมายเลยค่ะ มาเดินชมธรรมชาติเขียวๆกันบ้างค่ะที่วนอุทยานปราณบุรีวนอุทยานที่มีทุ่งโปรงทองขนาดใหญ่ริมทะเลมีเส้นทางให้เดินศึกษาธรรมชาติประมาณ1กิโลเมตรเป็นวงกลมแนะนำว่าควรเดินวนไปทางขวาก่อนค่ะเพราะจะพบกับทุ่งโปรงทองขนาดใหญ่พร้อมกันนั้นยังมีหอสูงที่สามารถเดินขึ้นไปชมวิวด้านบนได้ด้วย จากป่าเราจะพาไปชมถ้ำกันค่ะกับถ้ำพระยานครถ้ำที่ภายในเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เต็มไปด้วยต้นไม้สีเขียวขึ้นปกคลุมปากปล่องถ้ำตรงกลางของถ้ำมีศาลาทรงไทยนามว่าพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ในคราวที่พระองค์เสด็จประพาสแหลมมาลายูเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2433 ซึ่งพระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาชลยุทธโยธินเป็นนายช่างสร้างพับพลาแบบจตุรมุขขนาดย่อมตั้งไว้บนเนินดินกลางถ้ำและพระราชทานนามว่าพระที่นั่งคูหาคฤหาสน์รวมถึงภายในยังมีความสวยงามของหินงอกหินย้อยมากมายให้เราได้ชมด้วยค่ะ จากนั้นเราจะพาไปขึ้นเขากันค่ะที่จุดชมวิวเขาแดงซึ่งตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดแต่ก่อนที่จะเข้าเราต้องไปซื้อตั๋วเข้าอุทยานกันก่อนที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดค่าตั๋ว40 บาทเท่านั้นซึ่งสามารถเข้าชมที่เที่ยวต่างๆในอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดได้ทุกที่เลยล่ะค่ะการไปจุดชมวิวเขาแดงจะต้องเดินขึ้นไปเป็นระยะทางประมาณ500เมตรทางช่วงแรกค่อนข้างราบเรียบแล้วค่อยเพิ่มเลเวลความโหดโดยทางขึ้นจะเป็นหินตลอดทางเลยค่ะเดินไปก็ต้องพักขาจิบน้ำไปด้วยแนะนำว่าควรใส่รองเท้าผ้าใบมานะคะเพราะหินที่นี่ค่อนข้างคมอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้เดินขึ้นมาเหนื่อยพอตัวเลยล่ะค่ะแต่พอขึ้นมาเราก็จะพบกับวิวฟินๆที่เราสามารถชมชายทะเลปราณบุรีและแนวภูเขาหินปูนได้แบบ360องศากันเลย มาชมธรรมชาติสวยๆที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติบึงบัวอุทยานแห่งชาติเขา300ยอดกันต่อค่ะซึ่งที่บึงบัว300ยอดแห่งนี้ประกอบไปด้วยบัวเผื่อนที่จะบานในช่วงเดือนตุลาคมถึงเมษายนนอกจากจะมีบัวแล้วยังมีต้นธูปฤาษีขึ้นเต็มบึงและมีสะพานไม้ทอดยาวไปในบึงพร้อมกับมีศาลาให้นั่งพักนั่งชิลชมวิวเป็นระยะระหว่างเดินเราก็จะได้ยินเสียงนกต่างๆร้องประสานเสียงไปตลอดสองข้างทางได้สัมผัสธรรมชาติยามเช้าสุดสงบแบบนี้ช่วยรีชาร์จพลังงานได้อย่างดีเลยล่ะค่ะ หลังจากชมบึงบัว300ยอดกันแล้ว ก็ไปเที่ยวกันต่อที่หาดสามพระยา หาดที่เราสามารถใช้บัตรเข้าอุทยานจากบึงบัว300ยอดเข้าได้โดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม หาดทรายของที่นี่เป็นแนวยาวสีขาว เนื้อละเอียดนุ่มเท้า บริเวณหาดเต็มไปด้วยทิวสนมากมายให้ความร่มรื่น ส่วนใครที่อยากมากางเต็นท์นอนริมทะเล ถ้านำเต็นท์มาเองเสียค่าบริการเพียง 30 บาทต่อคนต่อคืนค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้นำเต็นท์มา สามารถมาเช่าที่นี่ได้ในราคา 150 บาทต่อหลังมีห้องน้ำห้องอาบน้ำพร้อมร้านขายอาหารให้บริการค่ะ มาถึงประจวบคีรีขันธ์ทั้งทีก็ต้องมาดำน้ำชมความสวยงามใต้ท้องทะเลกันที่เกาะจานเกาะท้ายซีซึ่งสองเกาะนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติหาดวนกร จุดเด่นของสองเกาะนี้คือน้ำทะเลสวยใสปะการังอุดมสมบูรณ์เรียกได้ว่าเป็นจุดดำน้ำที่ควรค่าแก่การมาดำน้ำสักครั้งในชีวิตกันเลยล่ะค่ะ ขับรถมาเที่ยวแถวแถวบ้านกรูดกันบ้างค่ะ เพราะที่นี่มีชายหาดที่สวยไม่แพ้ที่อื่นเลย ซึ่งหาดบ้านกรูดมีแนวชายหาดยาวกว่า 12 กิโลเมตร เลียบขนานกับถนน บรรยากาศหน้าหาดก็กว้าง ทรายนุ่ม และที่สำคัญทะเลสวย นอกจากนี้ยังมีมุมถ่ายรูปเช็คอินชิคๆอีกด้วยนะ อีกหนึ่งจุดดำน้ำสวยๆของประจวบคีรีขันธ์ต้องยกให้ที่นี่เลยค่ะ เกาะทะลุ เกาะสวยน้ำใสที่ใต้ท้องทะเลเต็มไปด้วยปะการัง และสัตว์ทะเลสีสันสดใสมากมาย แถมบนเกาะทะลุยังมีที่พักบริการด้วยนะ ชื่อว่าเกาะทะลุไอซ์แลนด์รีสอร์ท ใครที่อยากเที่ยวเกาะทะลุแบบจัดเต็มก็มาพักที่นี่ได้เลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบปีนเขาเดินป่าที่ประจวบก็มีเขาล้อมหมวกตั้งอยู่ในเขตกองบิน 5 ติดกับอ่าวมะนาว ซึ่งเขาล้อมหมวกเป็นภูเขาหินปูนติดทะเลที่มีความสูงประมาณ 300 เมตร เมื่อเดินขึ้นไปยอดเขาก็จะสามารถมองเห็นความงดงามของเวิ้งทั้ง 3 อ่าว คืออ่าวน้อย อ่าวประจวบ และอ่าวมะนาว พร้อมวิวทิวทัศน์แบบ 360 องศาของอ่าวไทย ได้อย่างสวยงามจนลืมความเหนื่อยตอนเดินขึ้นเลยล่ะค่ะ มาถึงประจวบทั้งทีก็ต้องแวะมาสักการะขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดทางสาย วัดที่ตั้งอยู่ริมทะเลบ้านกรูดตำบลธงชัยอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เมื่อเดินก้าวเข้ามาภายในวัดก็จะพบกับพระพุทธกิตติสิริชัย หรือหลวงพ่อใหญ่ พระพุทธรูปปางสมาธิแบบศิลปะคันธาระ หันพระพักตร์ออกทะเลที่สวยงดงามมากๆ รวมถึงไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศที่เราสามารถมองเห็นได้ตั้งแต่ไกลจากด้านล่างเลยล่ะค่ะ แนะนำว่าถ้าใครมาถึงแล้วควรเก็บภาพเป็นที่ระลึก ปิดท้ายด้วยการพาไปชมความสวยงามและสักการะพระนอนที่วัดอ่าวน้อย วัดที่มีพระอุโบสถสร้างจากไม้สักทองทั้งหมด นอกจากความสวยงามของพระอุโบสถแล้ว ยังมีถ้ำพระนอนที่อยู่บนเขาอีกด้วยค่ะ ใช้เวลาเดินประมาณ 15-20 นาทีก็ถึงแล้วค่ะ ซึ่งบริเวณทางเดินขึ้นก็จะมีจุดชมวิวทะเลด้วยนะ และเมื่อเข้ามาภายในถ้ำก็จะเจอกับพระนอนขนาดใหญ่ สามารถไปไหว้สักการะขอพรกันได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิว Channel และติดตามแฟนเพจ Chillpainai ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา